สวัสดีครับกลับบ้านนะครับผม พังศรีดอกเงินตัวร้ายตัวด่าง ตัวร้ายด้วย โอ้ย ถอยมา ถอยเร็วถอย เย้เนาะ ถอยเลย ช่องเทถอย เดินมาเย้เนาะถอยมา มา ถอยมาถอยมา ถอยมา ถอย เย้เนาะไอ้ปลาจีน่ะ ใจเย็นๆลูกพี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ไปกลับบ้านกันหมดหรอ มา มา มาเร็วมาเร็ว กลับบ้านกัน อาบน้ำ อาบน้ำนะครับผม ไปกลับบ้านก่อน นี่นะครับ พังศรีดอกเงินตัวของเรานะครับผม แม่พังอาศัยอยู่ในทาง2283นะครับผม ใครผ่านไปผ่านมาสามารถแวะถ่ายรูปได้นะครับหรือว่าเส้นทาง สังขะช่องจอมนะครับผม แม่พังก็จะอยู่หน้าโรงเรียนบ้านโคกไทรนะครับนี่นะครับ โรงเรียนบ้านโคกไทรนะครับ นี่แม่พังก็จะอาศัยอยู่ร่มตรงนี้นะครับตอนกลางวัน เพราะว่าแดดแรงมากนะครับผมดูแดด ขนาด 4:30 แล้วนะครับตอนนี้ยังแดดยังแรงอยู่เลยนะครับผม แม่พังก็จะ กินหญ้านะครับ เล็มกินหญ้าข้างทางด้วยนะครับผม แม่พังกินจุมากนะครับ ไปแล้วแม่พังจะไปไหนอีก มาเร็ว ไปแล้วไปไหนเนาะ มา มาเร็วมา ไปแล้ว นี่นะครับ มองรถ ยังกลัวๆรถใหญ่อยู่นะครับผม แม่พังหาอะไรเอ่ย แม่พังเก็บกินอะไรนะครับ ไป มาเร็วมา มา แม่พังกินได้ทั้งวันนะครับผม แม่พังข้ามทางนะครับ ไม่มีรถนะครับโล่งโล่งไม่มีไฟแดงนะครับตรงนี้ไปเฮ้ย เร็วๆเดี๋ยวรถมาเร็ว <laughs> มา นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกนะครับ รถเยอะมาก โอ้แม่พังเดินเร็วมากนะครับ แม่พังหาอะไรกินต่อนะครับผม กินใบตาลหรือเปล่า หาใบตาลนะครับ ไม่กินนะครับผมเพราะว่าใบตาลแข็งมากมาเร็ว มีการเซ็กซี่โพสด้วยนะครับ นี่ สวยไหมครับถ้าไม่พังเซ็กซี่โพส เดินไป ทางนี้ย้อนแสงนะครับ มารถมาเร็ว แหม เวียนมา ไปไป ไปไป โอ้ไม่พังเจออะไรอีกนะครับได้กลิ่นอะไร ได้กลิ่นนี่หยัง <coughs> มาเร็วมา นี่นะครับทุ่งนานะครับผมว่าดูนะครับไม่มีหญ้าเลยนะครับผม ไม่มีที่ตรง ให้น้องช้างได้อยู่กินเลยนะครับผม ต้องไปหาซื้ออาหารมาให้เขานะครับ มาเป็นมา มา เออ มาเป็นมา จะถึงซอยเลี้ยวเข้าบ้านแม่พังแล้วนะครับผม นี่นะครับเป็นซอยแรกเลยนะครับ เข้าไปโน่นเกือบกลางซอยนะครับ มา นี่ เย้ แม่ ถึงบ้านแม่พังแล้วนะครับผม นี่นะครับ แม่พังก็จะเข้ามากินน้ำตรงโอ่งนี่นะครับผม นี่นะครับไปแล้ว ที่ประจำของแม่พังนะครับถอย เฮ้ไม่ด่างเขาเด่น ตักเร็ว นี่นะครับ ร้อนนะครับอากาศร้อน กินแล้วครับผม กินน้ำก่อนนะครับมาถึงบ้านนานอาบน้ำแล้ว อากาศร้อนนะครับ เล่นน้ำสนุกเลยครับผม นี่ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ แม่พังก็จะมาอาบตรงนี้ทุกตอนเย็นนะครับผม เวลากลับมาจาก อยู่ข้างทางก็มานี่นะครับ หาอะไรกินอีกแล้ว อิ่มยัง ไปอาบน้ำก่อน มาเร็ว เราก็จะเปิดน้ำใส่โอ่งไว้อย่างนี้นะครับผม เวลาแม่พังกลับมาตอนเย็นก็จะได้กินแล้วก็อาบด้วยนะครับ แล้วก็พ่อควานก็ไปอาบให้น้องอีกทีหนึ่งนะครับผม มา เป็นมาเป็นมา มาเร็วมา เสียบดะเลยปื้ม มา เรียนไป นี่นะครับ จะอาบน้ำให้แม่พังอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ให้น้องได้ตัวเย็นๆ สดชื่นสดชื่นนะครับ เอากันโทรศัพท์อัน ให้น้องสาวถือโทรศัพท์ให้ก่อนนะครับ โกบเน่เด้อยิงโกบเน่เลยถอย ถอยมา ถอยมา เดินมา มาเร็วมา มานี่ทางพี่ มา มา ถอย เย้เนาะถอย ถูถอยมา มาเป็นมา มา เป็นมาเป็นมาแล้วมา มานี่ทางพี่ มา มา มาเร็วมา เอา เอา โอ้เบน ถอยมาเบนมาเบนมาหมุนเลยหมุน เบนมา เย้เนาะถอยมาถอยมา เฮ้ย แม่แม่มามาแม่แม่ เบนมาเบนมา เบน เย้เนาะ เอา อาบน้ำนะครับผมจะได้เย็นๆถอย เป็นไปเป็น ถอยเป็นไป เอา เย้เนาะเอา แม่แม่ถอย ถอยถอยถอย ถอย ต้องเทถอยฮะ เนี่ยก็เต้าบ่ เอาเอง เอา เย้เนาะ แม่แม่ ถอยมาถอยมา มาเป็นมา อะไรกินอีกแล้วแม่พังของเรานะครับกินถูกมากนะครับเย้เนาะ ถอย นี่ถ่ายกันนี่ ถอย นี่นี่นี่ โอ้ยซ่อมเทกระต่อถอยหน่อยฮะ ถอยมาถอยมา เห็นไหม เดินมา ถอยมา โอ้เนาะมาหน่อยแม่ ถูมาไอ้ที่เคยนะอยู่ฮะ เฮ้ย มา
ถอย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 
เห็นไหม ครับผมแม่พังถึงบ้านแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ